ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาฝากกดติดตามช่อง ดี เค Auto Garage ด้วยนะครับ ช่องของเราจะพาคุณไปอัปเดตข่าวสาร รีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งซูเปอร์คาร์ รถญี่ปุ่น รถยุโรป และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดแบบจัดเต็ม ถ้าคุณเป็นสายรถห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้ ดี เค Auto Garage จะพาทุกคนมาพบกับซูเปอร์คาร์สุดร้อนแรงแห่งปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง แมคลาเรน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอส รุ่นปรับโฉมล่าสุดที่ยังคงความเป็นรถสายพันธุ์นักแข่งบนท้องถนนที่หลายคนใฝ่ฝัน จุดเด่นของรุ่นนี้ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของแมคลาเรนอย่างครบถ้วนแต่มีการปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพ ความล้ำสมัยและการออกแบบที่ดุดันยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก แมคลาเรน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอส ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ยังคงความโฉบเฉี่ยวตามแบบฉบับของแบรนด์ แต่มากับเส้นสายที่ชัดเจนกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้าและด้านข้างถูกออกแบบให้มีลักษณะตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมช่องระบายอากาศที่ปรับใหม่ช่วยในการลดแรงต้านและเพิ่มแรงกดขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง กระจังหน้าและไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่เพิ่มความทันสมัยพร้อมกับไฟท้ายแบบเส้นบางที่เน้นความเรียบหรู แต่ยังดูสปอร์ตสุดๆ มาดูเรื่องเครื่องยนต์กันบ้าง แมคลาเรน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สองจุดเจ็ด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วจัดในระดับรถถนนทั่วไป ระบบเกียร์เป็นแบบ เจ็ด สปีด Dual Clutch ที่ตอบสนองได้ฉับไวเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลทันใจการควบคุมยังคงแม่นยำตามสไตล์ของแมคลาเรนที่ให้ประสบการณ์การขับขี่เสมือนอยู่ในสนามแข่ง ระบบช่วงล่างของรุ่นนี้เป็น Proactive Chassis Control ไอ ไอ ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนหรือโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort สำหรับขับขี่ทั่วไป สปอร์ตสำหรับเพิ่มความเร้าใจหรือ Track สำหรับการใช้งานในสนามแข่งโดยเฉพาะ ระบบเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกที่มีน้ำหนักเบาแต่ให้แรงเบรกที่มั่นใจ ในส่วนของล้อและยางก็ใช้ล้ออลลอยน้ำหนักเบา พร้อมยางสมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อยึดเกาะถนนในทุกสภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ แมคลาเรน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอส ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นความสปอร์ตและล้ำสมัย เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้และวัสดุอัลกันตาราให้สัมผัสที่หรูหราและกระชับตัวคนขับ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอกลางที่ใช้งานระบบอินโฟเทนเมนต์ครบครัน ทั้งระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และการปรับโหมดของตัวรถพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบความปลอดภัยใน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอส รุ่นใหม่นี้ก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน มีทั้งระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมการทรงตัวรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ออกแบบมาให้เหมาะกับความเร็วสูง ช่วยให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของเทคโนโลยีเสริมแมคลาเรนยังไม่ลืมเรื่องความบันเทิงภายในรถ มีระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้มิติเสียงคมชัดรอบทิศทาง และสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดในทุกการเดินทาง สรุปแล้ว แมคลาเรน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอส ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์และจิตวิญญาณของแบรนด์เอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายนอกดูดุดันแต่หรูหราภายในล้ำสมัยและขับขี่ได้อย่างเร้าใจ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ระดับสูงในทุกมิติ และนี่คือรีวิวเต็มรูปแบบของ แมคลาเรน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอส ปี สองพันยี่สิบห้า จากพวกเราชาว ดี เค Auto Garage ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้หรืออยากให้เราทำรีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดี เค Auto Garage ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ